มาไม่ได้ หมายความว่าไง ทำไมถึงมาไม่ได้ พวกมึงอยากตายเหรอ พี่ทะเล
แคมป์ปะเฮ้ย
มึงมาได้ไง
กูรุ่นพี่มึงนะ ให้พี่ช่วยได้นะน้อง
ลุงนั่งบำรุงกระดูกเถอะกี้ยืดแขนเสียงดังกรอบแกบแก่
เจอแล้วนะ
ไปอาบน้ำด้วยกันปะ
กูไปคนเดียวได้ พี่มึงไปแล้วเหรอ มึงบอกกูดิว่านั่นคือไฟฉาย อี อะไรเนี่ย
แล้วมึงมาจับหูกูทำไมอะ
เป็นไรทำไมต้องแข็งด้วย
หนาวขนาดนี้มึงแข็งเหรอ
ลานกลางเต็นท์ที่นี่แม่งไม่ work เลย ไฟก็ดับไว ห้องน้ำก็ไม่มีขัน แถมมีผีอีก
อยากกอดก็บอกกันดีๆดิ
ใครอยากกอดโอ๊ย
เฮ้ยมันร้อน นายช่วยได้ ทำอย่างกับเห็นผีขี้กลัววะ
ใครกลัว
ไม่ต้องห่วงเลยกูจะดูแลมึงเอง